เคยสงสัยกันไหมครับ ทำไมด้ามขวาน Stormbreaker สุดเท่ของ thor ถึงมีด้ามจับเป็นแขนของ Groot มันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มีทั้งความจำเป็นเร่งด่วน และคุณสมบัติพิเศษของ Groot ที่ลงตัวมาก ย้อนไปใน Avengers Infinity War ตอนที่ thor กำลังสร้าง Stormbreaker บนดาวไนดาเวเลีย เขาแทบจะเอาชีวิตไม่รอดจากการรับพลังงานมหาศาลจากดาวฤกษ์ และอีที่ช่างตีเหล็กก็หาด้ามจับที่เหมาะสมไม่เจอ ในวินาทีนั้นเอง Groot ก็ได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาเสียสละแขนของตัวเอง เพื่อเป็นด้ามจับให้กับ Stormbreaker ทำให้ขวานในตำนานนี้สมบูรณ์ และ thor ก็ได้รอดชีวิตมา โดยแขนของ Groot ก็ยังมีความแข็งแกร่งและความทนทานตามธรรมชาติ แม้จะเป็นต้นไม้ แต่ร่างที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นสูง พอมาหลอมรวมกับหัวขวานที่เป็นแร่อูรู ซึ่งมีคุณสมบัติทางเวทมนต์สูง ด้ามจับนี้จึงมีความทนทานมหาศาล ทำให้ทนทานต่อแรงกระแทกและพลังสายฟ้าของ thor ได้ ที่สำคัญกว่านั้นคือ การเชื่อมโยงทางชีวภาพและเวทมนต์ แขนของ Groot ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งมีชีวิต ทำให้ Stormbreaker มีชีวิตและบุคลิกภาพ ตามที่เราเห็นใน Thor Love and Thunder ที่ thor บ่นว่ามันมีอารมณ์แปรปรวนเหมือนวัยรุ่น สรุปก็คือ ด้ามขวานที่เป็นแขนของ Groot ไม่ได้เป็นแค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่เพราะคุณสมบัติพิเศษของ Groot ผสานกับความเสียสละอันยิ่งใหญ่ ทำให้มันเป็นด้ามจับที่สมบูรณ์แบบ มีเอกลักษณ์ และเป็นส่วนหนึ่งของตำนานเทพเจ้าสายฟ้าไปตลอดกาล